คือผิวก็จะอย่างนี้เลยนะคะ ริ้วรอยตีนกา แผลเป็นและหนักๆก็เป็นฝ้ากระ หมดตังค่าครีมไปเยอะ ทาไหนก็ไม่ได้ผล แต่ก็ไม่เข็ดเนี่ย อันนี้ซื้อมาใหม่อีกละ ตรงไหนที่มันมีปัญหาหนักๆ ฉันก็จิ้มไปเลยนะ แล้วก็เน้นๆทาเข้าไปเนี่ย ดีขึ้นไหมหน้า ทามาประมาณ 7-8 วันเองนะ คือรู้สึกว่าผิวหน้าตัวเองดีขึ้น ก็เลยอยากให้ทุกคนช่วยดู เปรียบเทียบกับตอนก่อนใช้ตัวเซรั่มเลิฟสกินนะคะ หลักๆก็คือฝ้ากระจางลงเนี่ย ผิวมันนุ่มขึ้น มันสุขภาพดีขึ้นนะคะทุกคน แล้วก็เนื้อเซรั่มก็คือบางเบามากๆ ไม่แพ้เลยเนี่ย ทาทุกวัน ทาเป็นประจำนะ ยังไม่ถึงเดือนเลยนะ ดูผิวสิ เนี่ยเหมือนได้ผิวใหม่เลย